หนึ่งสามสิบหยวนก็คือไม่มีคนอื่นมา
นี่ โดนนี้เหมาหนึ่งคันเพราะว่ามันไปไกล เดินขาลากคือเหมาเอา
เหมาเหมาเหมาไงเออค่ะ
แล้วปกติมันเท่าไหร่อ่ะ
ปกติไม่กี่ไม่กี่หยวนหรอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คนละหนึ่งหยวน
คนละหนึ่งหยวนปกติ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แต่ว่าสิบห้าหยวน
ตอนนี้เหมามา
อ๋อแล้วทำไมเขาไม่เอาเก็บมาสิบห้าหยวนอ่ะ
ใช่ปะ เหมือนเราเขาเหมาเขาก็คือจะมานั่งไงเพราะว่าเราก็ไม่ต้องนั่งเพราะเราเหมาแล้ว
ไปนี่วันนี้พาชม
อ๋อแต่เขาขึ้นได้หลายรอบใช่ป่ะ รอบเดียว
รอบเดียวรอบเดียว
ไม่ใช่หมายถึงว่าทำไมเขาไม่เก็บเราตามจำนวนตามจำนวนที่นั่งอ่ะแค่สิบห้าหยวน
เพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าอย่าเอาคนอื่นมามาขับไม่งั้นคนอื่นจะมานั่งไง
นี่เป็นภาควิชาหนึ่งอันนี้หนึ่ง หนึ่งภาควิชาหนึ่งภาควิชาหนึ่งภาควิชา นี่ Engineering Training Center อยู่นี่หนึ่งภาควิชาหนึ่งภาควิชา เมื่อกี้ภาค ภาควิทยา วิทยาเลขอันนี้
อันนี้เป็นเกียรติในมอ
วิศวะละ ฝ่ายภาคนี่ไหม นี่นี่แต่ละอันไม่เหมือนกันครับ อืม โคตรใหญ่เลยว่ะ
อย่าเดินนะพรุ่งนี้พัดเขาจะมาวิ่งไง ไม่ลอง อย่าเขาอย่าเขาพูดแต่อย่าเขาไปทำ
<laughs>
ไม่ไม่ไม่กำลังบอกว่าพี่ว่า พัดจองแล้ว อ่ะเราแม่ก็มาของพัดไง
哦，是会是楼的，对，会是楼酒店的。
นี่ ใหญ่มาก
แต่ว่าหนูไม่นั่งนี้กันหนูขี่จักรยานใช่ไหม
จักรยานที่เก็บ
เก็บเป็นเดือน
แต่เราเราขี่ไปไหนก็ได้ใช่ปะ จักรยานก็คือขี่ได้รอบแม่
อ้าวแล้วอย่างนี้อย่างนี้มาไม่มีมาใช้มาใช้ของหนูได้
ใช่ ใช่
นี่ไงโรงแรม
ป่ะ
มาสเก็ต
นี่เห็นละนี่นี่โรงแรมถึงแล้วนี่ไง
ในโรงแรมในมอ
โอ้โห
ถ้าแบบว่าถ้าถ้าเราถ้าเราไม่เหมา
ไป